อ้าว วันนี้อยู่ไหนคะ อยู่ที่ลมดีคาเฟ่ ตัวนี้ตัวอะไร ชื่ออะไร จำชื่อได้หรือเปล่า ชื่อว่าอะไร ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
กี้เมา
มินนี่เมาส์ มินนี่ อืม สวยจังเลย อ้าว เรียบร้อยค่ะ อ้าว หนูจะเล่นอันไหน เอาฉิงช้าใหญ่หรือเอาฉิงช้ากับตาตรงนั้นคะ โอ้ย หนูเล่นอันใหญ่เลยเหรอ อ้าว เล่นได้หรือเปล่า โยกเองเลย ให้พ่อยกให้ไหม ให้พ่อยกให้ไหม โอ้โห โยกเองได้ด้วย โอ้โห เอาแรงๆ เอาแรงๆ ให้พ่อยกให้ไหม จับดีๆนะ อ้าว โยก เอาโยกแรงๆไหม จับดีๆนะ ระวังหล่น
อยากเล่นอันนี้
ไปอ่ะ ไปหาตาไป
อยากเล่นอันนี้
<laughs> ไดโนเสาร์เหรอ เอา ขึ้นเอาตัวไหน ไดโนเสาร์ร้องไง วิวเหรอ ไดโนเสาร์วิวเหรอ แล้วตัวนี้เหรอลูก อ้าว ตาไปไหนแล้ว ตาไปไหนแล้ว เอา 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 อึ๊บ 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 โอ้โห มีต้นกล้วยด้วย มีศาลาให้นั่งด้วย
มีอะไรอ่ะ
ศาลาค่ะ ไม่ใช่สาหร่าย ศาลา นู่นตาตรงนู้นน่ะ เห็นไหม มีบ้านทรงไทยด้วย โอ้โห เป็นบ้านทรงไทยเลยใช่ไหม วิว วิวทุ่งนา อือหือ
นอนดูทุ่งนาสบายใจเลยอาหันมาทางพ่อเลย
เอาหลับเลย หลับเลย
เอ้ย เล่นจริง
ลองดิลองดิ
มันเด้งไม่ได้มั้ง มันเป็นเป
ลองดิ ลองเล่นดิ ลองเล่นดิ คุยเย็น
ไม่ได้
อ่ะกลิ่นหอมไหม
ไอ้ร้านอาหารบรรยากาศดี
กลิ่นหอม
ลมดีคาเฟ่ อ้าว ไป อ้าว หาแม่ แม่อยู่ไหน คุณแม่อยู่ที่ไหน
แฉะเปล่าลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
เละนะ
แฉะเปล่า
อันนี้อะไรเนี่ย ออร์แกนิก อ่า เข้าไป ก้าวขาด้วย เป็นที่ปลูกผัก เนี่ย ผักปลอดสารพิษ
ชี
นี่ หนูกินไหมเนี่ย
ต้นผักชี
ตัวเนี้ย ตัวนี้หนูกินไหมเนี่ย กินผักไหม
อันนี้ต้นผักชีลูก
เขาปลูกไว้ให้ใครกินเอ่ย
ให้น้องให้กินกินมั้ยใช่ไหม
ให้ยายงาจริงไหม
เหรอให้ยาย
หนูลี่จินไม่กินผัก ใช่ไหม
ระวังสะดุด
มันกี้ มันกี้มัน
โอ้
ไหนมังกี้ลิงตัวไหน
เนี่ยที่จินมีของเล่นในนี้ด้วยเนี่ย
โอ้โห
ของเล่นในนี้ด้วย
โอ้มีของเล่นให้เด็กด้วยเนี่ย โอ้ย ถอดรองเท้าเหรอ โอ้โห ของเล่นเต็มเลยอะ
อ่ะ
ของเล่นเต็มเลยอะ จะเล่นอะไรดี หือ หนูจะเล่นอะไรดี อ้าว ถอดรองเท้าก่อน อ่ะ อ้าว เข้าไปเลย หนูจะเล่นอะไรดี เลือกถูกไหมเนี่ย อุ้ย
มีอะไรไหม
มีแอร์ด้วย
ฮัลโหล เออดีไหมคะ ดีไหมคะเนี่ย ถูกใจไหมคะ อ๋อโอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋อถูกใจลูกสาวคุณแม่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม นั่งรถไหมคะ สั่งให้ลูกแล้วข้าวผัดกุ้ง ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหมคะลูก เอ๊ะโอ้โหมีตัวต่อด้วยค่ะลี่จิน ตัวต่ออันใหญ่ๆอะลูก
ขึ้นได้แล้วค่ะ
เอ๊ะพอยัง
ข้าวผัด ต้มปลากระพง แม่อะไรอ่ะกับข้าว
อืมก็มีผัดผัก
โอ้ยข้าวผัดกุ้ง ใช่ไหมข้าวผัดกุ้งน่ากิน นี่ร้านบรรยากาศดี นี่ขนมหวาน มีแอร์เย็นๆด้วยห้องเนี้ย ใช่ไหม โอ้โห
ตอบเลย โอ้ยมันสูงไปแล้วลูก ชื่อนกอะไร
อันนี้นกอะไรลูก ฮะ
นกฟลามิงโก้
อันนี้เรียกว่านกฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้ตัวสีอะไรลูก ฟลามิงโก้ตัวสีอะไร อ้าว นี่ นี่วันนี้เราอยู่ The Field นะฮะสุด The Field อยู่ที่ชะอำเพชรบุรี เฮ้ยจิน อ่า
อยากเล่นของเล่น
นี่นี่อะไร
เอ้า ดูสัตว์ก่อนค่ะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
นกอะไร นี่
เมียวเมียวหมดเลย <laughs> เรียกเมียวเมียวทุกอย่างเลย มันไม่กาง มันไม่กางปีก
ฮะ เข้าไปห้อง
ห้ามขโมยนก
นี่มีเต่าด้วย
เขาบอกห้ามขโมยนก
ไม่เข้าไม่เข้าลูกมาดูเฉยๆ
โอ้ลี่จิน เต่าเต็มเลยค่ะ เนี่ย มีเต็มเลย
เราไม่เข้าค่ะเราดูเฉยๆลูก
ง่ายเฉย
มีเต่าเต็มเลย
อันนั้นคือที่
ก้อนขี้หมาป่ะ นกคอน
เต่ามันมีที่ค่ะใช่ปะ
คอนเรือ
นี่ เต่ามันมาหาน้องลี่จินน่ะลูก เนี่ย เต่ามาหาหนูเนี่ยเห็นไหม
โอ๊ยโอ๊ยหักหักอยากออกอยากออก
แล้วฮะ
เห็นไหมเต่ามาหาหนูเนี่ย ฮะ
เขาบอกว่ามีนกด้วยอะ
มีนี่ไง
เต่าร้องเพลงยังไง มาใกล้ๆสิลูก
นกคอน
มาใกล้ๆพ่อมา
บอกว่ามนุษย์
มันไม่กิน มันมีแต่เปลือก
ไม่กลัวเหรอ นกกลัวเต่าเหรอ
จิน เต่ากินผักบุ้งเนี่ยเร็ว มาดูเร็ว เนี่ย
ไม่ต้องกลัวลูกมันออกมาไม่ได้อย่างเนี้ยอุ้ย
เนี่ยเต่า เต่ากินผักบุ้งเนี่ยลูก
กลิ่นมันที่มัน
เต่ากินผักบุ้งใช่ไหม
ไม่ต้องกลัวแม่จับให้แม่จับ
เนี่ย
มีเต่ามีดินด้วย
เต่ากินผักบุ้งใช่ไหม
กินไม่ได้สักที
อะ
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว หมดแล้วนี่จินไปดูอันอื่นต่อนะ
โอ้โห หมดแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ โอ้ย อันนี้กระต่ายเต็มเลย เนี่ย
อ้าวอีกตัวหน้าอีกกระต่ายหรออีกตัวหน้า
เฮ้ย กระต่ายเนี่ย กระต่ายกินอะไร กระต่ายกินผักบุ้ง กินเหมือนเต่าเลยอ่ะ ใช่ไหม กระต่ายกินผักบุ้งเหมือนเต่าเลย
แครอทหรือเปล่า กระต่ายกินแครอทหรือเปล่าลูก แบตอ่อนเปล่าเนี่ย
ใช่ไหนไหนไหนเห็นไหม มันอันนี้
กระ
อ้าวอวบกว่านี้อีก
<laughs> นี่มีเป็ดกับมีปลาด้วย แล้วก็มีห่าน เอาไกวแรงๆไกวแรงๆลี่จินไกวแรงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวตก กินอมยิ้มดีกว่า
คุณแม่ให้กินหรือเปล่า เอาต้นไหนเอาสีอะไร
สีอะไรลูกเลือกสีเลือกสี
ลี่จินชอบสีฟ้า สีฟ้าไหน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จะบิน
พี่แกะเดินมาหาแล้วเนี่ย เนี่ยมาดูสิเนี่ย พี่แกะเดินมาหาหนูแล้วเนี่ย มาไหมคะ อะไร นั่น ไม่มี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเนี่ย ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหาร
กินหญ้ามากินหญ้า
แกะมากินหญ้า พี่แกะมากินหญ้า เนี่ย เห็นไหมคะ นี่พี่แกะมากินหญ้า โอ้โห เดินกับแกะเลยอ่ะ พี่แกะไปด้วย แกะเต็มเลยอ่ะ แกะกับแพะอ่ะ ยืนดูกันน่ะ นี่
อ้าว
นี่อันนี้มีพี่กวาง
เออแล้วสามตัวนั้นทำไมเขาไม่ไว้ในโซนเดียวกันนะ
กวางดาว
นี่กวางดาวนี่อะไรนั่งเก้าอี้เนี่ยนั่งเก้าอี้
เนี่ย มีอัลปาก้าด้วยลูก <laughs> กลัวอัลปาก้า
นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่อามา
<laughs> เด็กๆกำลังกลัวนะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อพาไปเล่นลูกบอลเนี่ย มาดูอัลปาก้าก่อนเนี่ย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่กลัว
เปลือกกล้วยไม่กินเนาะ
เนี่ย มีอัลปาก้าด้วย
หญ้าเดียว
ขนมันทำไมมัน
เออ
<laughs> ผอม ผอมแล้วอะ ไม่รู้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย อัลปาก้า
คือดูดิสันหลังกระดูก
<laughs> อุ้ย เต่าเต็มเลยเนี่ย ทำไมมันมีแต่เต่าเนี่ยลูก เต่าเต็มไปหมดเลย
มีเต่าด้วย
เนี่ย ดูสิ เต่าทำอะไรอ่ะ
เต่าทำอะไรอ่ะ
เต่าทำอะไร เนี่ย เต่าเต็มไปหมดเลย โอ้ อันนี้เต่าตัวใหญ่เห็นไหมคะ อ้าว
เต่าตัวเล็ก
ตัวไหนตัวเล็ก
นี่ตัวเล็ก
นี่ อันนี้ตัวใหญ่ที่เนี่ย ตัวใหญ่ที่สุดในนี้แล้วเนี่ย ฮะ นี่
กินน้ำ
เต่ากินน้ำเหรอ นี่ อันนี้เรียกว่า
วัว
ควาย
วัว
ควาย วัวจะตัวสีขาว
อยากกิน อยากกินน้ำที่ รถอะอยากกินน้ำที่รถอะ
อ๋อ ได้ ได้เลยค่ะ ดูวัวก่อนนะ เอ้ย ควายก่อน อันนี้เรียกว่าควาย บัฟฟาโล ฮะ โอ้อันนี้ปีนเองเลยเหรอ นี่จีนบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย จับดีๆนะ อ้าว จับดีๆนะ โอ้โห หมาหมุนคนละห้าสิบบาท บ๊ายบายด้วย บ๊ายบายพ่อด้วย เอาบ๊ายบายตากับยายด้วย บ๊ายบายตากับยายด้วย <laughs> โอ้โห แม่อยู่ไหน บ๊ายบายตากับยายหน่อย แหม บ๊ายบาย โอ้โห เหมาคนเดียวเลยม้าหมุนเนี่ย <laughs> เหมาคนเดียว เอ้า มันเล่นยังไงอันเนี้ย เฮ้ย ใช่เหรอ เอาเท้าลง เอาเท้าลง อึ๊บ มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้กาแล็กซี่หรือเปล่า
ไม่
อันนี้รูปโลกหรือเปล่า โอ้โห ของเล่นเยอะมากครับ เอ้า อึ๊บ อึ๊บ ทางนี้ค่ะ อ้าว สไลเดอร์ ได้หรือเปล่า อึ๊บ ปิ้ว ไป อ้าว ปีนขึ้นได้ อ้าว อึ๊บ เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ เอ้า อันนี้อะไรอ่ะ ปีนเขาลูก
ไปหาพี่แพทไปหาลิง
โอ้โห แรงๆเลยเหรอ แรงๆเลยเหรอ อึ๊บ <laughs>